น้ำเห็นไหมครับเนี่ย
เมื่อวาน
อยากรถไปคือต้องมีอย่างเงี้ย เพิ่นมาบดเป็นที่สิ ใจพอดีน้ำยาก็มีเลย เอาไอ้ตัวเนตไปไหนเลยท่าน
ไปก็ทุกตา
เด้
เอาพี่คนนี่เหรอติยังไง
อันนี้โลนึงเหรออันนี้เวท
ก็ถึงครับก็ถึงตรงนี้20 บาท
ถุงใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะโอ้ยถุงน้อยๆเนี่ยก็บ่ได้
โอ้ยอันนี้เลยดีแล้วค่อยกินบ่เบิดไง
นั่นว่า
ขาหมูตัวยังไม่บ่แม่นไก่หรอกเด่น
ขาหมูแต่เขาของใต้กับที่กินเนี่ยอันนี้เป็นกระเพาะปลา
ไม่ถอยเลยได้ยินแต่ที่
เอา กินให้ครบตัวเนาะ
บ่ได้เลยเด้ บ่ได้เลยนะ
กินให้ครบ
ให้ท
ใครถาม
ทำแล้วจังบาท
20 บาท ไปจะแกง
เออที่ไม่เคยทำได้เลย
เฮ้ยตัวนั้น
มาสัก
ยังว่าเอามาสมมือนี่ครับเพิ่มพวงมาลัยมาใส่ผสมมือหวยออกขึ้นมาคนจะเงียบเลยเนี่ย
คนแล้วไปหาหมวยเหมือนแล้ว
ก็ยังมาในความเงียบที่กระทบกระเทือนหรอวะเนี่ยไหมเงียบไหม
มัน
มาลองมาเล่นแล้ว
เขาได้หรอบ่ที่นี่เนาะ
มันก็จับนี่ละก้อน
แบบเลขออกมาผู้อื่นหาถือเลขคนที่คอยที่ต้องคืนแน่ทหารบ่ถือกับจังว่าน่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้
อยู่ท้องหน้าจัก
เบิดแล้วยายวินเอ้ยว่าเด็กๆก็ไปกินบ่ดีมันน่ะ
ของก็สิกินจักถุง
แล้วก็ของได้เขาว่า
นี่ยังมันหลายอยู่
ครับ
หลาย เบิดแนวกิน
แดดเดียวครับปลาแดดเดียวทอดได้เด้น่ะ
โอ้
ทอดแล้วสุกแล้วเรียบร้อยกินได้เลย
กินรถยังไงน่ะ
40 บาทครับ
ง่ายกว่านั่นน่ะ
อันนี้ได้อีกอันนี้ได้เอาไปทอดเอาครับบ่นั่นน่ะ40มีลองกล่องแล้วเนี่ย นี่ได้เต็มอยู่น่ะผมไม่ได้เอาขึ้นมามันกล่องมันเต็มอยู่ครับ
มันหักอยู่
มันขายแพงขึ้นเรื่อยเด้พ่อใหญ่วิทย์
ตัวครับโอ้ไม่จะเกลือกันยังคืนเนาะ
กินทุกอย่าง
ของค่าส่วนส่งมันเพชรเขาคิดค่าส่วนส่งแพง
ยายโอดิน
มันอยู่บนใดก็แบกเอาเองดอก ได้ราคาเดิม
โอ้ยไหนไม่จะเกลือกันยังคืนนั่นนั่นนั่นผมเบิ่งคาไว้เนี่ยเอ้าว่าแต่น่ะเกลือกันยังตีราคาขึ้น
ปวดไปเว้ย
นี่อย่าง
ว่าน้ำมันแพงเห็ดเพียงน่ะเมีย
วันนี้ย่าเอาขายเขาวันที่ได้เองสั่นบ่
อันนี้เนี่ย
มาขึ้นอย่างนึงครับ
มันสิได้จังได้ปุ๋ยผงละพันเข่าผงละพ่อพันบอก
ว่าเป็นพันธรรมดาแต่พันกล้วยจึงหาไปเนี่ยน่ะ
เออพันมึงเป็นฉันเดา
ต้องบอกหมูสามสั่น
พันกล้วย
ไม่
มีแต่หมูน้อยนะครับหมูน้อยมันจะดีๆทั้งนั้นนะ
ร้อยยังถุงเดียว
ครับ
เอาบักลอยบักลอยไปใบ
ที่จะแต่งง่ายจริง
นี่แต่ไงแต่น้อยแพงคนค่าหรือเปล่า แต่นี่ก็คือกันนั่นแหละครับ แต่มันงามอยู่
อะไรบ้าง
วิถีชีวิตนะ
เอามาน้ำยามันน่ะ
เขาจะถุงนะ
เอาถุง
120
เอาบ่กลับมาแล้ว
120อันนี้55 175 175บวก13ครับ โอ้เดี๋ยวเตรียมมาให้ถ้าเป็นกระเทียมหน่อยมันก็ดีแป้งกระเทียมนี่ก็จะบ่เป็นไรถูกว่า
กระเทียมใหญ่นี่ล่ะ
กระเทียมใหญ่เนาะไปแกงไง
มันเป็นจักบาทไป
เออ
เป็นพอดีเลยได้เดียว40 40 80ก็อร่อยนึงพอดี
ก็พอดีสิ ว่าถ้าทำมันเข้าไปซื้อตลาดแล้วมันจะไปขึ้นอันนั่นขึ้นอันนี้มันจะขึ้นพ่อก็เลยเอาอันนี้ลามากกระเทียมมันจีบนี่สองอันละกันอันที่กัน
เออซื้อมาโลดบักใดนี่ติ
อีกโลนึงกระเทียมจีบสองนี่นะ
เออ
2 โลนะ2 โลเพียงมาไหลกระเทียมจีบอ่ะ
ฮะ
เทียมโลเดียวบ่พอ
มันได้หลายปานนั้นทีเดียวนี่
จังได
ว่างไหน
ประเด็กบ่
ถ้ามีแล้วนะเมื่อเช้านี้บ่มีทำตัว
อืม
ครับทางนี้เดี๋ยวจะมาให้
อืม
นี่แหละโลนึงก็จะไม่ได้หลายเติบอยู่ด้วยกระเทียม
เอาถ้าทางของมาโลนึงก็ได้บอกพริกโลนึงอันกระเทียมโลนึง
เนาะ กระเทียมโลนึงครับ
เออมาโลนึง
เปลี่ยนกับเปลี่ยนทั้งสองทั้งตัว
เอามาวันเขาเสียงมาตี
ใส่ไข่ เทียนกับเอาคือว่ากันกินไข่ผำบัดนี้ ไม่ได้ทำเลย
มันบ่ได้กินจักเที่ยนี่ก็เลย
เนี่ยได้ไหน โยมคือเลย
อืม
เอามีก็กินได้แม่นบ่ ใช่ล่ะเอาอีหยังอีกล่ะอยู่นี่
อืม
ตรงไงนี่เด้อนี่เดี๋ยวตรงไงเด้อเอานั่นไป
อืม บ่หามองใกล้กับมองใกล้ว่าติ
นั่นละ เฮ็ดที่บอก โยมเขามาโดน